สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะ รับตัว เจ้าคันนี้นะครับไปส่งลูกค้า SK120 Mark 3 รุ่นฮิตติดตลาด โอ้ ใครๆก็ถามหากันจัง Mark 3 นี่
นี่แหละ control นี้
เอา แบบไหน
นี่แหละ control นี่แหละ ไอ้ฝั่ง
สายสวิงอยู่ฝั่งไหน
สวิงจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ๋อ อ๋อ ปกติ สวิงจะอยู่ control ฝั่งนี้เนาะ
ใช่เอา
คนขับเขาขับอยู่เมืองนอกป่ะ
ใช่
อ๋อเมืองนอกเขาขับแบบนั้น
ใช่ เขาขับเคยขับแต่รถนอก
ตายแล้ว
แกบอกว่าสั่งเอา control นี้ ครับผม นี่ยังเข้ามากันเนี่ย
อันนี้เจ้าของรถบ่
นะ
เจ้าของบ่
อ๋อลูกค้าเก่าที่ซื้อยกคู่ไปไหม ไอ้เทเลอร์คันเขียวไหม
มาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไร
คุยเอกสาร
อ๋อ ไหนสับตัวไหนเดี๋ยวนี้
นะ
สับตัวไหน
นี่
ตัวนี้บ่
ล็อกนี้ ล็อกนี้
ล็อกนี้
ปกติของเรามันจะเป็นล็อกนี้ใช่ไหม
นี่
เวลาสับให้แกสับมาล็อกนี้พอเวลาแกไปลงรถอ่ะ
อ๋อ ไม่ยากไม่ยาก โอ้เพิ่งเคยเจอนี่แหละ
แกบอกว่า ถ้าสับ control ไม่ได้แกไม่ซื้อว่างั้น
อ๋อ
ไปได้แม่ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มาเบิ่งมันสิเฮ็ดต่ออยู่แล้วปีหน้า
ฮะ
เบิ่งมันสิเฮ็ดต่อ
โอ้ยเอาไปเดี๋ยวนี้รถเก๋ง
บ่
เออ
ปีหน้าพุ่นล่ะรถมัน
เอาไปพร้อมรถเก๋งที่ขึ้นรถไปส่งเที่ยเดียวเลยนี่แม่
อย่าบ่เบิ่งงานสำคัญ
โอ้ได้ครับผมมีอย่างโทรมาหากันได้อีแม่เด้อ
สายอยู่นะ จ้า
ครับผมไปแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ไปลองหน่อยลองขึ้นเรื่อยๆหน่อย ลองระบบหน่อย
ลองดูดิ โอ้บ่แซะดินให้น้ำบ่ อะ ดินบ่แซะให้น้ำบ่
ไม่แพ้หรอกแพ้ทำไม
โอ้
มันไม่หนักได้ล่ะ
จะรัดโซ่ยังไง
มันไม่หนักหรอก
ลองระบบก่อนครับ เออ โอ้เร็วแท้วะ ปาด เปลี่ยนเอวใหม่นะนี่อันนี้ 120เต็มครับ Mark 3 ใครๆก็ถามหา Mark 3 แต่ผมชอบ Mark 2 สาวก Mark 2 ครับ ร้อนร้อนร้อน คันนี้ก็ยังมีครับคันนี้ยังโสดครับ คันนี้ยังโสด ต้องถามเจ๊ขายเท่าไหร่ เจ๊ คันนี้ขายเท่าไหร่ คันนี้ขายเท่าไหร่
670
ฮะ
67
คันนี้นะ67โอ้ รถก็สวยเจ๊ก็สวยดูอ่ะ ปาด ใบแท็กใหม่ซะด้วย เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยบอกถ่ายให้หน่อย
ฮะ
บอกเขาถ่ายวิดีโอให้หน่อย
เอาถ่ายวิดีโอหน่อยเร็ว
ถ่ายวิดีโอก่อนขึ้นรถให้หน่อย
เอานี่ไฟฟ้าเต็มบ่
มาเต็มครับ
ไฟฟ้าเต็ม
ครับ ดึงให้หน่อยดิ
ไฟฟ้าเต็ม ผมว่า ผมเคยมาซื้อรถกับเจ้านี้ครั้งหนึ่งนะ ใครจำได้บ้างครับ โคมัสุ PC 120รุ่น5ไอสีเหมือนวอลโว่อะ โอ้สวิงจดจัดแฮะ <coughs> โอ้ จวดเลยครับ ซีเรียน เท่าไหร่คันนี้ เฮ้ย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  ดีๆเด้อดีๆเด้อ เออกดบนเทเลละ ดูครับ ใส่ยางเล็กมา โอ้โห แจ๋วไปเลยครับ คราวนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับไม่ถูเหล็กแน่นอนสบายย้ายสบายเลย ต่างกันเยอะเลยดูยางว่ะ โอ้ยเฮ้ยทะเลาะทะเลาะ ถอยก่อน กดเอกกดเอกกดเอก วางเลยวางเลย แก้ว เบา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  โอ้ย มันติดแล้วมันติดแล้วนะ มันติดมันติดมันงัดกับไอ้นั่นน่ะ หมุนไปโน่นหมุนไปโน่น หมุนไปทางโน่น โอ้เล่นท่าเสียวเว้ย ไอ้ใบแท็กมันไปงัดกับไอ้ตัวนั้นครับ เอาถอย โอ้ยผ่อนคันเร่งหน่อยก็ได้ดอกลูกพี่ ผ่อนคันเร่งหน่อยก็ได้ดอก ไปนู่นหน่อย
ยัง
โอ้ยบิดไปนี่เยอะโพด เดินมาใหม่ บิดมานี่หน่อย พอบิดมา อีกอีกพอ พอพอ พอแล้ว พอพอพอ เดี๋ยวดูก่อน ไปอีก พอพอ พอแล้ว
ล็อกโซ่กัน
ตรงตรง เดี๋ยวเอานี่รอก่อน ขึ้นไปเอายางมารองเมื่อกี้หน่อย
ตัวเดินมันขัดข้าง
มันงัด ดึงมาดึงออกมา
แสดงว่าหางกว้างกว่า2 เมตร 50 ใช่ไหมเนี่ย
พอ 2 เมตร 55
โอ้ถึงว่าถ้า2 เมตร 50เนี่ยมันจะยื่นฝั่งละประมาณ2 นิ้ว
อันนี้ทำเต็มเลยเอาวางเลย
ล็อกโซ่กันเลย ล็อกเลยพลาดไปรถ
ล็อกไป ทงเอาโซ่มา
ไปมายัดใส่ไป บอกไปก่อน ขึ้นไปทั้งๆพี่ไหม
เป็นแม่ทง ซ้อนมาหน่อยซ้อนมาหน่อย
ไหน
ล็อกโซ่อะ มันไม่เป็นดิ
มานี่จะบอกมาถือโทรศัพท์แล้วให้ลูกพี่ไปล็อก
วาย ยัดตรงนี้ทง
ไป ไม่ล็อกนี่เลย
ล็อกอะไร
พาดบนโซ่เลย
บอ พาดนี่แหละ
ล็อกพาดบนโซ่ไปเลยจะร้อยทำไมเรามันเลอะ
เนี่ย เอาพาดไว้ ขึ้นไปข้างบนเลย
ถือโทรศัพท์ไป
มาถือโทรศัพท์ให้เขาทำให้ดู
หิวลาบวัวได้ไหมหมดยังลาบวัวน่ะ
ยังเดี๋ยวใจเย็น ยังไม่ได้ไปง่ายหรอกนี่
โอ้ยไปง่ายจังไหน เอาอันนั้นน่ะ บางคนอ่ะ อันเดียวอันเดียว โอเค พาดนี่มา เรามือสมัครเล่น พาดไปนี่
นี่ลงได้ยังนี่
เทียบไปข้างในหน่อย
เอาตรงล้อนำเลยให้มันตรงล้อนำอ่ะมันจะได้ไม่เอาตรงล้อนำเลย
เฮ้ยตรงโลน้ำตรง โลน้ำ ตรงนี้ตรงนี้
มันจะได้โซ่มันจะได้ไม่บีบลงไง
เอาลองนี้เออเอา เออลองนี้แหละ เฮ้ยใส่บนแท็กสิ เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ใส่บนแท็กเนี่ย
ใส่ตรงร่องนั่นแหละ
เออ เกาะเลย เอามาเกาะนี่ เกาะตรงนี้ท้อง ตรงนี้ เออนั่นแหละเออเอาไอ้ก็ดึงโซ่เข้าไปข้างในคืน เอานี่ให้พี่หน่อย พี่จะรอง เองดึงโซ่ฝั่งนี้ขึ้นไปเด้ออ่ะดึงไป ดึงเข้าไป เดี๋ยว เอา เข้าเรายัง เข้าแล้วเนาะ และ เป็นงานอยู่นี่หว่า นี่ ตัวนี้บางฝุ่นเราลองกัน มันถูกับเหล็กครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อย โอเค ได้อยู่ ไม่น่าหลุดนะ ฝึกไว้ฝึกไว้ ตรง เราไม่ได้ลอดตรงนี้เลยครับเรารัดตรงนี้เลยอะ อยู่บ่ล่ะ แมนหม้อนี่ อีก สุดก่อนบ่ อีก เอาให้สุดเลย สุดยัง ไม่อยู่หรอก เอง ฮะ เองต้องคลายใหม่อ่ะ คลายตัวนี้ให้มันสุดเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เรารอ ครั้งแรกทอทงครับอาจจะยังไม่รู้งานเท่าไหร่ มันต้องคลายให้มันสุดอ่ะ ไม่งั้นมันไม่ตึง ดับเครื่องไป หน่วงหัว ได้ไหมล่ะ ตึงบ่ล่ะ วู้มาเอา20 บาทไป
นึกว่ารัดอยู่ตั้งนานแล้ว
สิเท่ง เนี่ยเจ้าคืองามแต่เสมอนี่ ฮะ
เมียใหม่ด้วยละคนใหม่ด้วย
นี่นะ อู้ ไม่ได้มาแค่เดือนเดียวเอง งามเอางามเอาเลย เอ้ย ไป เฮ็ดหยังมา
คนมาซื้อไม่คุยกับผมเนาะอยากคุยแต่กับแฟนผมไหม
ไปศัลยกรรมมาบ่
บอ
ฮะ
บอ
แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ไปเฮ็ดมาบ่
บอบ่ได้ไปเฮ็ดถามเราเบิ่งตัว
บ่ เอ้
มีเวลาเฮ็ดอยู่ติ
ย ฮะ
มีเวลาเฮ็ดอยู่ติ
จักแล้ว
ล้าง รถ เราเก็บ
เนี่ยต้องให้คนเนี้ยขาย
ไหน
รถอ่ะ
ก็ทุกวันนี้ผมไม่ได้ขายเลยล่ะ
เออ ต้องให้เมียขาย
ใครมาก็อยากคุยแต่กับเมียผมเนาะ
นั่นแหละ จุดเด่นเลยตัวนี้
เดี๋ยวต่อ ไป ขายรถ จะแถมให้ไปส่งด้วย
ทอดอะไรนะ
นะ
ทอดอะไร
ถอดเก็บไว้
เอ้าทำไม
นะ ไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนให้
เปลี่ยนแบบไหน
เปลี่ยนของแท้ใส่ดิ
อ๋อ หิวข่าวแล้วไหมจี้ หิวข่าวแล้ว
เขาให้ซื้อข้าวมาแต่เช้านั่น
ไหน
เขาพากันกินล่ะเดี๋ยวเขากินมาจะสั่งให้
เดี๋ยวจะไปกิน กินแล้วเนาะ โดนบ่ได้เนี่ย กินอยู่นี่ก็ได้บ่มีดิ หมดแล้วบ่
มาทันหมดแล้ว
ทงมากินข้าวมาทงมา
มากินข้าวก่อน มากินข้าวก่อน แต่มาหาข้าวให้เสียตินกินหน่อย
ว่ายทงเอาไม้กวาดมากวาดเลย หนูอยู่หลังรถอ่ะ
อะไร โซ่รัดเส้นเดียวอ่ะ
เออ
ใครพาเขาไปรัดตรงนู้นเขารัดเขามีแต่รัดตรงนี้
ไหน
นี่เขา รถมันไม่ขย่มหรอกตรงนู้นเป็นบ้าเปล่า
ไหนเขารัดตัวไหน
โอ้ยเขาก็รัดแต่ปลายตัวเนาะฝั่งนู้นมันไม่ขย่มหรอกมันไม่ขยับหรอก
เฮ้ยเขาก็รัดให้เป็นพิธีอย่างนั้นแหละ
ถ้ารัดเป็นพิธีรัดเขาไม่รัดตรงนี้หรอก
ฮัลโหลเนี่ยสมบัติ
เนี่ย
ฮัลโหล
ตัวนี้มันเกาะไม่ได้
ติดใช่ไหม
มันเกาะไม่ได้เลยแถวเนี้ย เนี่ยมันติดตัวนี้ อันนี้ก็เกาะบ่ได้ติดตัวนี้อีก
โอ้ติดยางเหมือนกันดีกว่า
ติดแล้ว
ทำไมไม่ตัดออก
ไม่อยากตัดออก
ฮะ นั่นน่ะเห็นไหมเขาเว่ากันนะ
ต้องเว้าเนาะ
ฮะ
มันต้องเว้าเนาะ
ไม่เห็นเขาเว่าให้ดู
เสียมไหมมีเสียมบ่ เท่งมีเสียมบ่
ยังมี
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจ๊เขาเลี้ยงข้าวอยู่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ปลายทางบ้านฝาง อำเภอบ้านฝางครับขอนแก่น